สวัสดีครับผม ฟาร์มหนูพุกยักษ์เชียงรายเหมือนเดิมครับ ใน ก็ผมก็อยู่แต่บ้านเนี่ยครับอยู่ในห้องนี่ มีรถเข็นคู่กาย อยู่บนเตียงก็เตียงคนไข้อย่างเงี้ยครับนะครับ เตียงก็เป็นเตียงลม ป้องกันแผลกดทับนะครับเมื่อก่อนผมมีแผลกดทับนะครับ นอนท่าเดียวนะครับอยู่โรงพยาบาล นานนะครับนอนให้ห้อง ICU นะครับ ก็ชีวิตเหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะครับ แต่ว่า ได้กลับมาแค่ครึ่งเดียวนะครับนะ คนถามว่าผมเป็นไรทำไมเดินไม่ได้อะไรเงี้ย ผมก็ตกนั่งร้านครับนะ ที่ทำงานนะครับ 3-4 ชั้นครับตกลงมานะครับ หลังกระแทกพื้นนะครับ ซี่โครงหักหลายซี่แตกละเอียดหลายซี่นะครับ กระดูกสันหลัง ระดับ T6 นะครับ มันแตกละเอียดไปนะครับ ผมต้องใส่เหล็กด้านหลังนะครับ ถ้าไม่ใส่เหล็กนี่ผมไม่สามารถ ที่จะลงรถเข็น ปั่นไปนอกบ้านได้เลยนะครับต้องนอนอยู่บนเตียง ต้องมีคนคอยพลิกตัวให้ทุก2 ชั่วโมงนะครับ จะไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้นะครับ เสียงที่ผม พูดไม่ค่อยมีเสียงนี่เพราะว่า ตอนรักษาตัว เมื่อก่อนนี่ เขาใส่ท่อไอ้อะไรนะ ช่วยหายใจอะครับนะ เวลาให้อาหารให้อะไรนี่ก็ต้องให้ทางรูจมูกนะครับใส่สายยางเข้าไป เป็นอาหารเหลวนะครับ เมื่อก่อนตอนถอดเครื่องหายใจออกใหม่ๆนี่ไม่มีเสียงพูดไม่มีเสียงเลยเสียงแหบพูดไม่รู้เรื่องคนฟังไม่รู้เรื่องต้องคอยเอาหูมาใกล้ๆจะพูดดังขนาดไหนเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องนะครับเมื่อก่อนนะ เพราะว่าต้องเจาะปอดสองข้างนะครับ เจาะเอาเลือดเสียออกนะครับเดินเลือดเสียออก เอาเลือดข้างในปอดครับสองข้าง เจาะออก ใส่ท่อสองข้างนอนท่าเดียวนอนหงายท่าเดียว นะครับนอนเวลานานๆเป็นเดือน2 เดือนนะครับท่าเดียว ทำให้มันเกิดแผลกดทับนะครับ ก็ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ก็ พยายามต่อสู้แล้วก็ พยายามทำกายภาพบำบัดเองอะไรเงี้ยครับ นะครับพยายามไม่ให้ เส้นมันยงมันยึดอะไรเงี้ยนะครับก็ทำ เครื่องออกกายภาพบำบัดเองเนี่ยไปโรงพยาบาลมันก็ ไปรอคิวนานรอคนเยอะอะไรเงี้ยนะครับ ก็ทำกายภาพบำบัดเองที่บ้านดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ออกกำลังกายทุกวันปั่นรถเข็น อยู่หน้าบ้านหน้าฟาร์มอะไรเงี้ยครับ ก็ ให้ร่างกายมันฟื้นตัวอะไรเงี้ย เมื่อก่อนกลับมาบ้านรอบแรก หมอให้กลับมาเพราะว่าติดเชื้อดื้อยานะครับ ก็เลยให้มา กลับมาอยู่บ้านเพราะว่ากลัวไปติด คนไข้คนอื่นเงี้ยครับนะครับ ร่างกายก็อ่อนแอครับนะครับเวลาอาบน้ำอาบอะไรก็ต้อง ให้ช่วยคนช่วยนะพี่สาวให้แม่เนี่ยย้ายตัวจาก เตียงลงรถเข็นแล้วก็ ไปห้องน้ำไปเช็ดตัวไปอาบน้ำให้เนี่ย นะครับอาหารผมก็กินบนเตียงนี่แหละครับ นะครับ วันๆก็อยู่แต่บ้านอย่างเงี้ยครับไม่ได้ไปไหนนะครับ ผมก็เลี้ยงหนูขายได้นะครับ ถึงผมจะไม่ได้ลงมือทำทั้งเองทั้งหมดนะครับเพราะอย่างน้อยผมต้องมีแม่ช่วยให้อาหารละ นะครับบางทีจับหนูส่งลูกค้าอะไรเงี้ย ก็ ให้หลานมาช่วยจับนะครับ บางทีลูกค้ามาซื้อหนู หลานไม่อยู่หลานไปทำงาน ผมก็ให้ลูกค้าหนีบหางให้นะครับ ผมก็จับใส่กรงให้นะครับถ้าคนไหนเขาเลือกเองจับเองได้ผมให้จับเองเลยอยากได้ตัวไหนเอาไปเถอะ นะครับ เพราะว่า ผมทำแล้วผมทำเอาไว้แก้เบื่อแก้เซ็งแก้เหงาผมมีหนูเป็นเพื่อนเนี่ย มีคนมาดูงานที่ฟาร์มผมก็แนะนำเขาไปฟรีนะครับ ไม่จำเป็นต้องมาซื้อหนูจากผมผมก็แนะนำฟรีๆอะไรเงี้ยนะครับ มันเป็นความสุข ทางใจเนาะนะครับเขาเรียกความสุขทางใจ รายได้ผมไม่มากหรอกครับหลักร้อยหลักพันก็อยู่ได้นะครับ หรือผมจะขายไม่ได้ผมก็ไม่เดือดร้อนนะครับเพราะผมไม่ได้ทำไว้ใหญ่โตนะครับเนาะผมทำแค่เล็กๆเอาแค่ดูแลไหวนะครับ เงินขายหนูได้ก็เก็บแล้วก็เอามาจ้างช่าง จ้างคนมาช่วยอัดอาหารอะไรเงี้ยครับ จ้างคนมาทำความสะอาดบ่อหนูอะไรเงี้ยครับ มันก็อยู่ได้นะครับ รายได้หลักร้อยหลักพันก็อยู่ได้ผมไม่มีหลักหมื่นหลักแสนเหมือนคนอื่นหรอกครับ นะ <laughs> ครับ นะครับผมทำเป็นรายได้เสริมเนาะ นะครับทำไปเป็นแนวทางให้คนอื่นเอาไปต่อยอดอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าคนที่ เขาเดือดร้อนเขาติดต่อหามาช่วยซื้อหนูให้หน่อยอะไรเงี้ย ขายไม่ได้เลยอะไรเงี้ยผมก็ช่วยได้ตาม กำลังที่ผมช่วยได้เนาะ ก็หลักๆผมก็ขอช่วย พี่น้องในพื้นที่จังหวัดเชียงรายก่อนนะครับก็ที่ผมโพสต์ไปเลยว่ารับซื้อหนู ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายอะไรเงี้ยก็มีพี่น้องต่างจังหวัดก็ติดต่อมาเยอะเหมือนกันนะครับ ทางสกลทางชัยภูมิ ทางอะไรอะ นครปฐมทางพิจิตรอะไรเงี้ยนะครับก็ติดต่อมาเยอะนะครับ ผมก็ขอช่วยพี่น้องในพื้นที่ก่อนนะครับ ผมบอกได้เลยผมไม่ได้รับราคาสูงนะครับ เพราะว่าผมรับราคาที่ อาจจะต่ำกว่าคนอื่นแต่ว่า ผม ให้เขาเอาไปต่อยอดนะครับ เอาให้เขาไป ให้พ่อค้าเอาไปขายอะไรเงี้ยนะครับ เนาะ นะครับใคร อยากได้ก็ช่วยเหลือกันนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องคนเลี้ยงหนูนะครับเนาะ กับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้สวัสดีครับ